สวัสดีค่ะ วันนี้มาดู บรรยากาศนะคะว่าฝนจะตกไหม ฟ้าเหลืองจังเลยนะคะ ฟ้าเหลืองมากเลย แวะดูต้นไม้หน่อยก่อน ดอกกุหลาบไม่ค่อยออก มีแต่ต้น มะม่วงหาวมะนาวโห ฟ้าเหลืองมาก เอาถ้วยฟูทำอะไรอะลูก ถ้วยฟู ดูฟ้าเหลือง ไม่ต้องตามแม่มา เปาพาน้องมาทำไม ดูสิ พาน้องมาทำไมกันเนี่ย หืม แม่จะไปข้างนอก ลูกเอ้ย ลูกเอ้ย เปาไม่ไป เปา แม่ตีนะ เปาเปา ฟ้าร้องแล้วลูก เร็ว ฝนมาแล้วเร็ว เร็วเร็ว เดินออกมาไม่ได้เลย ตาม ตัวนี้ตัวโปรดปุ๊กเลย นี่ มาอีก เอา กลับบ้านละ กลับบ้านละ เปา พาน้องกลับบ้าน เปา สี่ตัว เปาพาน้องกลับบ้าน คำครึ่งคำ เปาเปา ต้องโดนไม้ซะแล้ว ต้องโดนไม้ซะแล้ว ดูมาเกาะรถเขา 128 มาลูกมาเดี๋ยวรถทับ ขี้แตก อยู่ใต้นี่ ไปลูกไป เร็ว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 วิ่งกันไป เดี๋ยวรถทับลูก เปาพาน้องกลับบ้านเลย เปาพาน้องกลับบ้าน มีฉี่อีกทำกลิ่นด้วยอีก ตีนะตีนะ ตีนะ เพี้ย เพี้ยเลย เพี้ยเลย น้อยหนา น้อยหนาไปไหนหมดแล้ว ยังไม่แก่ ไปลูกเพี้ยเลย เพี้ยบ้าบินเลย ไป เปียะบ้าบินเลย ฟ้ามาแล้ว เปียะสลิมเลย ไปลูกไป นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้แอบ ตัวนี้แอบ ตัวนี้แอบ ดื้อนัก ดื้อนัก แอบทำไมอ่ะ หนูแอบทำไม เห็นไม้ไหม เห็นไม้ที่มือแม่ไหม ตามกันทำไม ตามกันทำไมทำตามแม่ทำไม เพี้ยเพี้ยเลยไหม นี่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  เพี้ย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  เพี้ยเพี้ย เพี้ย เพี้ย ไอ้ดื้อ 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 ดื้อพอกระแสนดีเลย ดื้อพอกระแสนดีเลย ดื้อจริงๆ ดูสิมากันเนี่ยแม่จะออกไปข้างนอกไม่ได้เลย นี่นี่นี่อันนี้นี่นี่ อันนี้นี่นี่ อันนี้ มา มาเร็วสลิม ไอ้ดื้อไอ้ดื้อไอ้ดื้อถ้วยฟูดื้อดื้อถ้วยฟูดื้อดื้อ นี่แน่ อุ้ยเห็นมือดำๆเราด้วย เห็นมือดำๆเราด้วย นี่มากันอีกแล้วมากันอีกแล้ว ถ้วยฟูขี้เล่น โอ้ยกัดไม้กัดโอ้ยกัดไม้แม่ทำไมล่ะลูก แม่ไว้ตีเนี่ย กัดไม้ทำไมลูก อะชึ่ง ตีนะตีนะไปตีนะ ไม่ออกข้างนอกนะ ไม่ออกข้างนอกนะกลับบ้านเลยนะ กลับบ้านเลยนะ กลับบ้านนะ กลับเลย เต่าไม่ไปเอาไม้ยังตุ๊บ เต่าไม่ไปเอาไม้ยังตุ๊บ ไอ้ขี้เล่นไอ้ขี้เล่น ไอ้ขี้เล่น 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 ถ้วยฟูน่ารักไหมครับ สลิมสวยไหมครับ ตะกิมน่ารักไหมครับ ถ้วยฟูน่ารักไหมครับ ตะกิมน่ารักไหมครับ ถ้วยฟูน่ารักไหมฮะ ถ้วยฟูน่ารักไหมฮะท่านผู้ชมฮะ ดูถ้วยฟูดิฮะเหมือนกระต่ายเลยฮะ เหมือนกระต่ายเลยนะฮะ ดื้อเลยฮะ หน้าตาจิ้มลิ้ม อยากเล่นบ้างตะกิม หน้าตาจิ้มลิ้มน่ารัก เอาสลิมสามสี นะคะ อะดื้ออะดื้ออะดื้อ อะดื้อ ไป ตุ้ม ไปกลับบ้านเร็ว กลับบ้าน กระต่ายน้อยกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านไปเร็ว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 ใครถึงบ้านก่อนเร็ว เร็วเร็วเร็วใครถึงบ้านก่อนเร็ว เร็ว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 ใครถึงบ้านก่อนเร็ว เร็วเร็ว เร็วใครถึงบ้านก่อนเร็ว มาลูกมา ใครถึงบ้านก่อนเร็ว เร็ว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 เอาวิ่ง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  เอาเร็ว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 วิ่ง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  มาลูกเร็ว เร็ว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  วิ่ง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  เอาเร็ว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  เรียกง่ายเร็ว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  ออกตามปุ๊กไปก็ มาเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว ไปลูกไป เร็ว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  จ้าเอ๋ ค่ะขอบคุณมากค่ะถ้วยฟูสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ